กลางกลางไว้โอ้โห กลางกลางนี่ต้องยิงตรงๆครับตรงๆ
เนี่ยครับ ได้ร่ม A คนนี้แม่นที่สุดในที่นี่แล้วนะครับ
โอ้โห ว้าวเลย ลูกใครวะเนี่ย
ร่ม C ได้ร่ม C
ไม่รู้ลูกใครไม่รู้จัก โอ้โหยิ่งไม่รู้จักไก่เลยอันนี้ยิ่งไม่รู้จักไก่เลย เอาลูกใครครับ ลูกตะเล็กลูกตะเล็กแม่นไหมเนี่ย
มันจะยิง
โอ้โหลูกตะเล็กแม่นนะลูกตะเล็ก เจอครับลงมานี่เลยครับลงอยู่นี่เลย สองคนมานี่เบส
ถ้าพี่ลุกยิงไม่ลงได้ลูกบาสไปเลย
อ่า ตายแล้วโอ้
ให้น้องเบสหน่อยครับ
อ่าเบสได้แล้วครับหนึ่งลูก
ไปเดี๋ยวไปรับลูกบาสตรงโน้นนะครับ
อ่านี่ลูกใครครับ
ทีมต่อไป
ลูกสารวัตรหมี ตาฟอก โอ้โห
โอ้ยลูกบาสเป็นลูกบาสยางใช่ไหม
พ่อบอกไม่รู้จัก นี่ให้กำลังใจหน่อยครับ
จากทีมไหนครับ ทีมร่มเกล้า
เริ่มเก้ามีพิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวพอไหม
เอาไหม ยิงยิงยิงเป็นเหรอ
เอ้ยให้ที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  ให้สองให้สอง